ใครเคยไปฉีด Filler ฉีดซิลิโคน หรือการฉีดไขมันหน้า แล้วมีปัญหาว่าหน้าไม่เรียบเป็นก้อนนะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาบอกวิธีการแก้ไขให้นะครับ สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดว่าการฉีดไขมันของเราเอง ดูดมาจากต้นขา ดูดมาจากก้น มาใส่ที่หน้าเรา แปลว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นไขมันของเราเอง เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ สิ่งที่อันตรายที่สุดคือการอุดตันเส้นเลือดครับ มันมีเส้นเลือดที่วิ่งอยู่ใต้ผิวทางหน้า วิ่งเข้าลูกตาเราได้ วิ่งจากร่องแก้มแล้ววิ่งเข้าไปในลูกตาเราได้ มีความเสี่ยงที่ไขมันจะไปอุดตันเส้นเลือด แล้วถ้ามันวิ่งเข้าลูกตาได้นี่เรื่องใหญ่เลยนะนะครับ เหมือนที่เราเห็นในข่าวบางคนตาบอด ให้เราดูข้อดีข้อเสียปรึกษาคุณหมอก่อน ว่าความเสี่ยงทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราไปฉีดไขมันหน้า จากการที่เราไปฉีด Filler มีอะไรบ้าง การฉีดไขมันหน้าอุดตันเส้นเลือดได้ครับ ได้เหมือนกับการฉีด Filler แม้กระทั่งเป็นไขมันของเราเอง ก็สามารถอุดตันเส้นเลือดเราได้นะครับ ถ้าเราไปดูในงานวิจัยเนี่ยนะครับ พบว่าเคสที่ฉีดไขมันหน้าแล้วอุดตันเส้นเลือดเนี่ย เจอเยอะกว่าการฉีด Filler นะ เหตุผลเพราะเวลาเราฉีดไขมันหน้าเราฉีดจัดเต็มทั้งหน้า ฉีดทีนึงเยอะๆให้หน้าเต็มขึ้นมา ยิ่งเราฉีดปริมาณเยอะเท่าไหร่ ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะอุดตันเส้นเลือดได้ แล้วถ้ามันไปอุดเส้นที่วิ่งเข้าลูกตาเราได้ เรื่องใหญ่นะครับ เตือนกันนะครับ อย่ารีบไปฉีดไขมันหน้า อย่ารีบไปฉีด Filler ยิ่งถ้าหลายคนผิวชั้นบนไม่แน่น ระวังว่าฉีดไขมันแล้วจะไม่เรียบ ไปฉีดมาแล้วเป็นก้อน ฉีดที่ร่องแก้มแล้วเป็นก้อน ถ้าเราอยากให้หน้าเด็ก แล้วเราไม่อยากไปเสี่ยงฉีดไขมันหน้า ให้เราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งนะครับ เวลาที่ผิวชั้นบนเราแน่น เราจะไม่มีปัญหาใต้ตา เวลาที่ผิวชั้นบนเราเด้ง เราจะไม่มีปัญหาเรื่องร่องแก้ม ให้เราใช้พลังงาน monopolar อาร์ เอฟ จะมีสองค่าย ของอเมริกาคือ Thermage ของเกาหลีคือ ArBeaute นะครับ จริงๆเนี่ยอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ดีงานวิจัย สิบ ปี up แต่พอมันเจ็บแล้ว cost มันสูงคนไข้ยิงครั้งเดียวถอดใจ หลายคนเปลี่ยนมายิงเป็นตัว ArBeaute ของเกาหลี หัวยิง ArBeaute เนี่ยมันจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้ง ทำให้คนไข้ไม่เจ็บ พอคนไข้ไม่เจ็บเนี่ยแล้วหน้าเขาเด้งขึ้น ผิวชั้นบนเขาเด้งขึ้น เขาก็อยากมายิงทุกปี แล้วถ้าเราอยากฉีด Filler แทนที่เราจะไปอัด Filler ที่ใต้ตาไปอัด Filler ที่ร่องแก้ม ให้เราฉีดที่กระดูกครับ ใช้ซีซีเดียว ใต้ตาดีขึ้น ร่องแก้มดีขึ้น ไม่เสี่ยงเป็นก้อน ไม่เสี่ยงโดนเส้นเลือด ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยถ้าคิดว่าความรู้วันนี้มีประโยชน์นะครับ